พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.เป็นประธานเปิดงานเส้นทางปฏิรูปประเทศโดยมีหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนประชาชนและภาคการเมืองเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักหัวหน้าคสช.กล่าวถึงการปฏิรูปประเทศว่าวันนี้ถือได้ว่าเป็นวันประวัติศาสตร์เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีการปฏิรูปประเทศในลักษณะนี้มาก่อนย้ำว่าจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตโดยเฉพาะการใช้อำนาจโดยมิชอบทำให้เกิดการเผชิญหน้าอย่างรุนแรงและการพัฒนาประเทศเดินหน้าไปไม่ได้ในทุกๆด้านประกอบกับไทยต้องเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีหน้าจึงจำเป็นนะครับที่จะต้องมีการปฏิรูปประเทศควบคู่กับการบริหารประเทศเพราะนอกจากจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้แล้วก็จะเป็นการนำพาประเทศของเราให้เดินหน้าท่ามกลางประชาคมโลกได้อย่างเข้มแข็งในเสาหลักทุกด้านดังนั้นทุกฝ่ายต้องยุติความขัดแย้งเพื่อที่จะเดินหน้าสู่การปฏิรูปประเทศซึ่งขณะนี้ก็เข้าสู่ระยะที่ 2 แล้วนะครับที่จะมีการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติจำนวน 250 คนเพื่อดำเนินการปฏิรูปประเทศใน 11 ด้านด้วยกันครับ นอกจากนี้นะครับวันนี้นายวิษณุเครืองามที่ปรึกษาคสช.ได้ขึ้นเวทีครับบรรยายถึงเส้นทางการปฏิรูปประเทศว่าแนวทางหลักต้องมีสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช.ขึ้นมาทำงานนะครับทำหน้าที่ในการเสนอแนวทางปฏิรูปประเทศทั้ง 11 ด้านและให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรรวมทั้งเป็นศูนย์กลางในการปฏิรูปประเทศให้เข้าสู่ยุคสมัยและสถานการณ์ทั้งนี้แม้ว่าบุคคลบางกลุ่มนั้นจะไม่ได้รับคัดเลือกให้เป็นสปช.แต่ก็สามารถที่จะจัดเวทีนอกเพื่อที่จะให้ผู้ที่มีส่วนร่วมนะครับผู้ที่มีความคิดเห็นต่างๆนั้นมาร่วมกันนะครับนำเสนอได้นะครับแล้วก็มีการเสนอต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สปช.นั้นเป็นเจ้าภาพในการพิจารณานำไปดำเนินการเสนอไปยังหน่วยงานต่างๆต่อไปอย่างไรก็ตามหลังจากที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานสนช.แล้ว หลังจากนั้น1สัปดาห์ครับจะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีและจะเข้าสู่กระบวนการตั้งคณะรัฐมนตรีโดยคาดว่าในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้จะมีการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อสภาซึ่งเป็นไปตามโรดแมพที่ทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้วางไว้ทั้งนี้การทำงานของรัฐบาลนั้นจะคู่ขนานไปกับสภาปฏิรูปแห่งชาติครับ